สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะนำเสนอรายชื่อผู้โชคดีที่มีดวงถูกหวยเลข 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 นะครับ ในงวดที่แล้วก็คือในงวดวันที่ 16 กันยายน ปี 59 นะครับ ในกิจกรรมร่วมสนุกวัดดวง เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีดวงถูกหวยกันบ้างนะครับ ครับ เดี๋ยวเราหาผู้โชคดีกันนะครับ ใครมีดวงกันถูกหวยนะครับ มาก็เจอแล้วครับ คนแรกคุณชิดชัยนะครับ ให้เด่นตัวเดียวคือ 6 นะครับนี่ครับ ให้เด่นตัวเดียว 6 พอเด่นตัวเดียว 6 นะครับ ไปทำเป็นเลขชุดนะครับ 3 ตัวบนนะครับ ที่ว่าแบบไม่ปักหลักนะครับที่เรียกว่าโตนะครับ จะได้ 55 ชุดนะครับ นะครับมันจะมีเลขถูกอยู่นะครับ อยู่ในนี้นะครับ ขอแค่มีเลขเด่นตัวเดียวนะครับ ที่มันถูกอยู่นะครับ นี่อยู่นี่ครับ เลขที่ออกงวดที่แล้วก็คือ650นะครับ แต่นี่ถูกโต๊ะนะครับ คือ056นะครับนะครับ อยู่ใน55ชุดนี้นะครับ ขอแค่ว่าเลขเด่นตัวเดียวที่ให้มานะครับ มันถูกนะครับ ผมจะทำเป็นชุดโต๊ะให้นะครับ55ชุดนะครับ ในนี้ต้องมีแน่ๆนอนๆนะครับ นะครับ แล้วก็วิธีนี้นะครับ ก็เอาไปใช้ร่วมกับเลขดับนะครับคนนี้ก็ถูกครับ คุณพรพันธ์นะครับ ให้เด่น0นะครับนี่ครับ เด่นตัวเดียวถูกนะครับ คือ0นะครับ เนี่ย จะมีอยู่นะครับ นี่อยู่นี่056นะครับเข้าตัวโต๊ะนะครับ นะครับง่ายๆนะครับสูตรนี้นะครับ ขอแค่มีเลขเด่นตัวเดียวนะครับ ที่มันถูกนะครับ ผมจะทำเป็นเลขชุด55ชุดให้นะครับ ชุดคู่โต๊ะนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมดูผู้โชคดีคนไหนมีไหม ถูกไป2ท่านแล้ว คนนี้ถูกนะครับ คุณพระบารมีนะครับ เด่นบนคือ0นะครับ พอได้สูตรมาปุ๊บนะครับ ผมก็เอาไปทำสูตรนะครับ ทำเป็นเลขชุดนะครับ55ชุดคู่โตนะครับ จะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ใน55ชุดคือถูก3ตัวบนแน่ๆนะครับ แต่เป็นโต๊ะนะครับนี่ครับ เข้าสูตร56นะครับ แนวทางนี้นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจนะครับ ก็โพสต์กันได้นะครับ ที่ใต้คอมเมนต์นะครับของคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ โดยแนวทางนี้นะครับการจะถูกนะครับ มันต้องใช้สูตรดับนะครับ ก็จะได้เลข3ตัวบนนะครับ ที่ถูก นี่เจอคนนี้ก็ถูกนะครับ คนนี้ถูกให้เด่น6นะครับ นะครับ พอให้6มาปุ๊บใน55ชุดนะครับ มันต้องมีนะครับ นี่อยู่นี่ตัวนี้นะครับ ถูกนะครับ วันนี้ขอบคุณมากไม่ครับโฆษณา คนนี้ครับ เด่น0นะครับ นี่ครับ เด่น0ถูกนะครับ ปุ๊บทำ55ชุดคู่โต๊ะปั๊บนะครับมันจะมีนะครับอยู่นี่056นะครับ นี่ครับ ถูกกันเยอะนะโอ้คุณแม็กนี่ก็ถูกนะครับ0นะครับ ให้เด่น0นะครับ นะครับ ส่วนมากไม่ต้องอะไรมากนะครับหาเด่นตัวเดียวให้เจอนะครับที่เพื่อนๆคิดว่าถูกนะครับมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำชุดคู่โต๊ะให้นะครับ55ชุดนะครับที่เหลือก็เอาได้ดับนะครับมาตัดเอานะครับให้เหลือน้อยลงนะครับ โอกาสการถูกมันจะถูกเยอะขึ้นนะครับ อ๋อคนนี้ถูกนะ50ขอยินดีด้วยนะครับผม นี่ครับวันนี้คนทิพวรรณเด่น0นะครับนะครับ เด่น0นี่ครับอยู่นี่นะครับถูกคู่โต๊ะนะครับสามตัวบนนะครับ นี่ชอบ9ไม่ใช่นะครับนี่เด่น0นะครับแถมเลขดับ7กับ8ดับถูกนะครับพอดับถูกดับไปแต่มาเหลือน้อยลงนะครับ นะครับนี่ดับไปประมาณเหลือกี่ชุดก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าถูกนะครับนี่ครับอยู่นี่056นะครับ นี่ทับ7อันนี้ไม่ถูกนี่คุณอุไรวันเด่น6ถูกนะครับนี่ครับ พอเด่นตัวเดียวถูกนะครับ ในนี้ต้องมีนี่อยู่นี่นะครับ056นะครับ คนนี้ก็ถูกคุณสังเวียนครับเด่นบน0นะครับ0ปุ๊บทำ55ชุดคูโต๊ดปั๊บนี่ครับอยู่นี่ครับ056นะครับ ทับ1ทับ4นี่ไม่ถูกนะครับ ครับไม่ถูกเด่นตัวคนนี้ก็ถูกคุณพลศักดิ์นะครับธนศักดิ์ คุณธนศักดิ์นะครับนี่ครับ นี่ครับถูกนะครับถูกคู่โต๊ดบนนะครับ คนนี้ก็ถูกคุณมาลีนะครับเด่น396นะครับนี่ถูกเด่น6นะครับนี่ครับถูก056นะครับ โอ้รู้สึกวันนี้ถูกกันเยอะครับ เด่น2นี่เด่น0นี่ก็ถูกนะครับ นี่ครับถูกนะครับ056กันอยู่นี่อยู่นี่ นี่นะครับ คนนี้ก็ถูก462นะถูก6นะครับ หมดแล้ว วันนี้ถูกกันเยอะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกท่านนะครับที่ติดตามที่เข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรมวัดดวงในงวดวันที่ 16 กันยายนปี 59 นะครับส่วนงวดนี้นะครับคืองวดวันที่ 1 ตุลาคมปี 59 ถ้าใครสนใจแนวทางนี้นะครับให้เพื่อนๆลงเลขเด่นตัวเดียวที่เพื่อนๆคิดว่าถูกนะครับหรือที่เพื่อนชื่นชอบนะครับหรือเลขจากสูตรอาจารย์ท่านอื่นก็ได้นะครับไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะทำเลขชุด3ตัวบนแบบไม่ปักหลักไว้ให้นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอให้เพื่อนทุกท่านนะครับถูกหวย3ตัวบนนะครับรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ